ถ้าไม่สู้ก็เป็นขี้ข้าแม่ทัพกุ้งปลุกชายแดนพลโทบุญสินพาดกลางหรือแม่ทัพกุ้งอดีตแม่ทัพภาคที่สองได้เดินทางมาที่ศูนย์อพยพในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์พร้อมพูดคุยกับชาวบ้านว่าชาวบ้านที่มาอยู่ในศูนย์อพยพถือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงและศักดิ์ศรีของประเทศไทยถ้าเราไม่ต่อสู้เราก็จะเป็นขี้ข้าเขาแบบนี้ตลอดไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราทำกันในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรักษาศักดิ์ศรีของประเทศชาติเพราะการที่เราอพยพมาอยู่เป็นการเปิดทางให้ลูกหลานทหารได้ต่อสู้เพื่อนำผืนแผ่นดินกลับคืนมาอยากจะให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้เดี๋ยวทุกคนจะได้กลับบ้านอย่างมีศักดิ์ศรีเกียรติยศที่ติดตัวเราไปขอให้ทุกคนมีความรักความสามัคคีเมื่อวานนี้ตนเองก็ได้ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องของลูกหลานทหารที่กำลังไปสู้รบและคนที่สละชีพเพื่อชาติในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแม้ตนจะเกษียณไปแล้วแต่ก็คงยังคิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงลูกน้องเก่าๆที่พร้อมต่อสู้ตนเชื่อและอยากให้ความมั่นใจกับชาวบ้านว่าพี่น้องทหารทุกคนเราสู้เต็มที่เพื่อทุกคน